ดีครับเจดา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ่าว
จ้ะ
ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะเป็นโค้งสุดท้ายของเจ๊ดำค่ะ
ครับผม
เจ๊ดำฝันดีค่ะอีหลีค่ะ หลังจากที่เสี่ยงเลขตัวนี้ค่ะ เพราะว่าฝันตั้งแต่งวดที่แล้วว่าได้ไปขายก๋วยเตี๋ยว อยู่เมืองผีขายของอยู่เมืองผี2คืนซ้อนแม่นบ่แล้วมอเตอร์ไซค์มันออกไปแล้ว979แต่ว่าป้ายทะเบียนที่ผีซี้บอกน่ะมัน797ค่ะ เป็นที่ว่าเจ๊ดำขอภูมิเจ้าที่ที่บ้าน ขอ3ตัว3งวดติด ได้มาแล้วงวดหนึ่งค่ะ ได้มาแล้ว1งวดคือ979เป็นป้ายขาวมอเตอร์ไซค์คันที่ซื้อมาใหม่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็เหลือป้ายทะเบียนรถปิกอัพคือคันขาว ยังบ่ทันได้ออกเพราะว่าคืน2ฝันว่าได้ไปขายทุเรียนใช่ไหม แล้วก็ขนของขึ้นรถให้รีบขนขึ้น
ใช่
มันเหลือป้ายรถใหญ่บ่ทันได้ออก ก็เลยต่องวดไว้ให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วว่า ป้ายทะเบียนรถใหญ่มัน584ค่ะ เจ๊ดำก็หลังจากที่ไปหยิบลอตเตอรี่เสี่ยงตัวนี้ก็คือฝันดีค่ะ ฝันว่าได้ไปสิไปขนเอาทองไปร้านทอง
โอ้ไปร้านทอง
แม่นค่ะ
ครับผม
ไปร้านทองไปกับหมู่
อืม
แล้วก็สิไปขนเอา แต่ว่าคนหลายหลายอยู่ร้านทองบ่ทันได้ถึงคิวว่าซั้นเพิ่นว่าน่ะ
จะมีบัตรคิวไหมเจ๊ดำได้ดู
มีบัตรคิวค่ะ
โอ้มีได้ไปหยิบบัตรคิวที่ร้านทองด้วยโอ
แม่นได้ไปหยิบบัตรคิวบัดนี้สิไปถามเขาว่าใกล้ถึงคิวนี้ไปค่ะใกล้จะไปถึงคิวนี้ไปก็เลยให้หมู่นั่นย่างเข้าไปถามแต่ว่าเหลียวเบิ่งบัตรคิวน่ะ
้
บัตรคิวที่ตัวเองกำอยู่ที่มือน่ะ มัน17กำไว้น่ะค่ะก็เป็นตัว17นี่ก็อาจจะเป็นล่างก็ได้ค่ะ
อืม
กว่าสิมั่นใจหั้นคือว่าคนอยู่ร้านทองน่ะหลายคักอีหลีค่ะ
อืม
หลายชนิดว่าต้องรอต่อแถวกันเพื่อจะไปขนเอาทอง เจ๊ดำก็ไปยืนรอแถวกับเขาเพื่อจะเอาทองค่ะ
ครับผม
หลังจากนั้นมาก็
ฝันฝันอีกบอก
ฝันค่ะ หลังจากนั้นมาก็คือมาฝันว่าเสี่ยงเลข17นี่ถ้าสิเป็น17นี่ก็ให้ฝันว่าได้นั่นได้นี่เจ๊ดำได้ไปเที่ยว เที่ยวจนจำบ่ได้
อืม
แล้วคืนมื้อคืนนี้มาฝันย้ำอีก ไปขายของอยู่ที่เดิม
ที่เมืองผีนั่นน่ะ
แม่นแล้วก็บ้านหลังเก่าพร้อมบ้านหลังเดิมที่ว่าไป
ที่ว่าไป ที่ ที่ไปขายก๋วยเตี๋ยวนั่นนะอืม
แม่นค่ะ ไปขายกาแฟส่งจั่งใดก็บ่ทันเขาส่งจั่งใดก็บ่ทันเขา แต่ว่า ไอ้รถคันที่ขี่ไปเป็นรถพ่วง รถพ่วงคันที่เจ๊ดำขี่ออกไปขายของซุมื้อ
อืม
ค่ะ อ้ายคนที่ว่ามาบอกว่าอย่าลืมรถน่ะ ไอ้ผีผู้ชายคนนั้นก็มาซื้อกาแฟ แล้วก็มาซี้บอกอีกว่าอย่าลืมรถเด้อนี่ซี้ใส่อีก บอกว่าอย่าลืมรถ
อย่าลืมรถ
แม่นค่ะ
แต่ผีผู้นั้นมาชี้ใส่นี่3 คันรถ
3
ออกไปแล้ว1 คัน
ออกไปแล้ว1คัน แล้วก็ปิกอัปขาวอะ
ยัง
มันเคยออกเลขท้าย
3 ตัว
3ตัวไปแล้ว
ก็ยังเหลือ
รถพ่วงซาเล้งพ่วงข้างที่ขี่ออกไปขายของ
รถพ่วง
ค่ะเหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ
อืม
ที่บ่ทันได้ออก ค่ะ เจ๊ดำก็เลยว่า
ก็
เอ๊ย มัน ทะเบียนรถใหญ่มัน584มอเตอร์ไซค์มัน459มันต่างกันแค่8กับ9 ค่ะ
อืม
มันขึ้นมาแต้มหนึ่ง แต่ตัวเลขอะเหมือนกันหมดเพียงแค่ว่าจาก8เปลี่ยนเป็น9เฉยๆ ก็เลยว่าใส่ไว้เป็นตัวรองคือ 459
อืม ให้ FC ตัดเล่นแล้วนะ
แม่นค่ะ ให้ FC ตัดเอา เพราะว่าถ้าตัดให้ก็สิมันก็เดี๋ยว FC สิงงว่า เอ๊ะ เลขคือหลายตัวแท้ เลขบ่หลายตัวค่ะ สำหรับเลขมักเจ๊ดำนี่คือ15ล่าง
กับ
17
ตัวที่เจ๊ดำมัก
เป็น เลขมักค่ะ
เจ๊มัก 17นี้ได้ข่าวว่าไปเหมาลอตเตอรี่ไว้แล้วกี่ใบครับ
20ใบได้มั้ง บ่ทันได้นับอยู่ แต่ว่ารู้ว่ามันหลายแล้ว
โอ้โห
<laughs>
17นี่นะ
แม่นค่ะเพราะว่าเจ้าขอ้งเป็นคนกำ
โอ
ถ้าพูดสิตีเอากำใส่มือนี่ มันก็สิเป็น0แม่นบ่ กำเลข17ไว้เนี่ย หรือว่าเป็น017ก็ได้ แต่ก็แล้วแต่ผู้ใดสิมัก ถ้าผู้ใดมักก็เอาใส่เป็น3ตัวก็ได้
แต่ไอ้ 584นี่เจ๊ดำก็ขวัญว่าผีมาชี้ใส่ทะเบียน
แม่นล่ะค่ะ แล้วก็ไอ้บ่าว
แล้ว
บวกกับไอ้บ่าวกับลูกสาว
ขวัญ
ฝันเหมือนกันว่าได้ขน
ผีไปทำบุญ
ผีไปทำบุญ
มันลงภาพไป
มันก็เลยลงตัวกันค่ะ
ผีเต็มรถนะนายบ่าวขวัญ
ผีเต็ม <chuckles>
ใส่ชุดขาวไปทำบุญ
ค่ะ นั่นล่ะก็เลยว่า เออ อาจจะเป็นเน้น584 459เป็นตัวรอง เพราะ459นี่เป็นเลขไอ้รถพ่วงซาเล้งพ่วงข้างที่ขี่ไปขายของทุกวันนั่นล่ะ เจ๊ดำก็เลยว่า แต่ว่า15บ่มีที่มาค่ะ มักซื่อๆ
ครับผม
15คือไม่มีที่มาชอบเฉยๆ แต่17เนี่ย มักคักคือเจ้าของได้กำ
15นี่ก็ที่ย่ามาตำเจ๊ดำที่วัดหนองลงตอนที่ไปรำเนี่ย
อ้าวแม่นบ่
แมน
อ้าวบ่ <chuckles>
นี่นะครับ15
โอ
น้
ค่ะ
ี่
อ๋อ มาๆ อ้าว
นี่ฮะนี่ให้ FC ดู 15
หนูก็ลืม อันนี้
นี่
อ๋อ 1 อันนี้มีที่มา คันว่าจั่งซั้นนะ <laughs> เจ๊ดำลืม <chuckles>
นี่ครับ15 นี่ที่ย่ามาตำตอนที่รำเขียนตัวนี้ออกมา
แม่น ค่ะ ลืมเลยยังฝังใจแค่15 15คือว่าเลขมัก
อืมครับผม
เนี่ยค่ะ เป็น15ที่ย่ามาเขียนให้ แต่ว่าเจ๊ดำน่ะในใจเจ๊ดำว่ามันต้องเป็น17
อืม
ในใจเจ๊ดำนะ
ครับผมโชว์ตัวเลขงวดนี้หน่อยครับผม
ตัวเลขงวดนี้ใช่ไหม ตัวเลขงวดนี้เนี่ย อู้ย พี่น้องอย่าลืมเด้อ เจ๊ดำมักคักอีหลีเลข3ตัว 584 กับ 459 เนี่ยค่ะ
โชว์หน่อยครับผม
เนี่ย 459 เป็นตัวรอง ค่ะ
ใครชอบก็ตามนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม
แม่น ค่ะ ก็เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ ก็ชมเพื่อความบันเทิงก็ได้
ใช่
แต่บ่อีหลีเจ๊ดำสิบ่ฝัน แต่รู้สึกว่าพักนี้จะฝันดู๋ๆ
อืม
อาจจะเป็นเรา ได้พักผ่อน ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะได้พักผ่อน ก็จะได้นอนเต็มที่หน่อย เพราะว่าถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็จะไปขายของ บ่มีเวลาฝันค่ะ มันเน้นฝันเอาเสาร์อาทิตย์อย่างเดียว
ผม
ค่ะ
แต่ตัวที่เจ๊ดำมักคือตัวที่วงกลมใช่ไหมครับผม
แม่นค่ะ คือตัวนี้
5 17
ชอบที่สุด
17แล้วก็584แล้วก็84
แม่นค่ะ
อืม17 นี่คือควันเป็นล่างอย่างเดียว
มาตัวนี้ ฟันล่างอย่างเดียวเลยค่ะ
โอ้แล้วให้ขึ้นบนไว้ด้วยไหม
ก็แล้วแต่คนชอบค่ะ มันก็มีสิทธิ์มาทั้งบนทั้งล่างได้
อืม
ค่ะก็ผู้ใดเห็นก็จับไว้
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าตัวเลขเยอะไหมพี่บ่าวว่าไม่เยอะนะครับผม
บ่หลาย ค่ะ มันก็มีแค่นี้
ก็มี บน2หางล่าง 2หางแต่ที่
ค่ะ ตัดออกมาให้
มันดูหลายตัวก็คือขยายให้นะครับผม
ค่ะเดี๋ยว
พี่บ่าวไม่ได้ตัดให้แต่59นะครับผม
ค่ะ 59 ก็ตัดเอาก็ได้ถ้าใครชอบ
ให้ FC ตัดเอานะครับผม
แม่นค่ะ แต่ว่าถ้าเจ๊ดำนะ เจ๊ดำมักตัวนี้ 17 ฟัน
ก็
17 ล่างอย่างเดียว
ใช่ก็เหมือนงวดที่แล้วก็พี่บ่าวก็ไม่ได้เขียนทะเบียนป้ายขาวให้นะไม่นั้น
ค่ะ ใช่
FC ก็จะได้3ตัวตรงกัน
ค่ะ เพราะว่าในคลิปบอกอยู่ว่าป้ายขาวมัน 979
ใช่แต่พี่บ่าวก็เขียนแต่ป้ายแดง797เนาะ
แต่ไม่ได้เขียน ค่ะ โอ๊ย ก็เอาป้ายแดงพู้นแหล้ว แดงจึ่งครึ่งปานนั้น
ใครก็อยากขี่ป้ายแดงเนาะ
<chuckles> แม่น <laughs> ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย 459 นี่คือทะเบียนรถที่ว่าฝันเมื่อคืน ไปขายกาแฟ
อืม
แล้วก็อ้ายคนเก่ามาบอกว่าอย่าลืมรถ
อืม อืมอย่าลืมรถ
ค่ะ ก็ อ้าว ก็เอารถพ่วงไปนะ แต่แกยืนอยู่ข้างรถพ่วง
อืม
ค่ะ แกมาสั่งกาแฟ เจ๊แม่น
ผีนะผีมาสั่งกาแฟอืม
เจ๊ดำบ่เคยขายกาแฟจักเที่ย ชงกาแฟก็บ่ทันเขาอะ เว้าง่ายๆ
อืม
เอาแต่น้ำร้อนใส่จนว่าเต็มแก้ว เต็มแก้ว
อืมครับผม
นั่นล่ะค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของ 459
ครับ นี่ก็ นี่ก็เป็นแนวทางของเจ๊ดำนะครับผมกับความฝันต่องวดให้
ค่ะ
FC เป็นนี่เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม
โค้งสุดท้ายค่ะเพราะ
ย้ำว่าเป็นโค้งสุดท้ายถ้าใครชอบก็ตามนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่าน
ค่ะ
เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับผมตัวเลขก็เหมือนที่พี่บ่าวย้ำนะมีเข้ามีออกมีหลุดนะครับผมพี่บ่าวก็ขอขอบคุณเจ๊ดำนะครับผมที่มาแบ่งปันความฝันแบ่งปันแนวทางให้
ค่ะ ค่ะ
FC นะครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเจ๊ดำ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะเป็นแนวทางของเจ๊ดำค่ะพี่น้องค่ะ นี่แนวทางของเจ๊ดำเนาะค่ะ 584 เป็นป้ายทะเบียนรถปิกอัพคันสีขาวที่ไป ขนทุเรียนไปขายในเมืองผีเนาะค่ะ 459 ฝันได้มื้อคืนนี้พี่น้อง ฝันได้มื้อคืนนี้ค่ะ ว่าได้พาซาเล้งรถซาเล้งไปขายของขายกาแฟ ไอ้ผีผู้เก่าหันก็มาซี้ใส่แต่รถคันนี้ค่ะ แต่15ก็เป็นย่าเขียนให้ค่ะ แต่ว่า 17 เป็นเลขที่เจ๊ดำมักคักค่ะ เพราะว่าสิไปเอาทองเนาะค่ะกำในมือกำกระดาษ เลขเบอร์ 17 เนาะค่ะ นี่ค่ะสำหรับป้ายทะเบียนมอเตอร์ไซค์ที่ฝันว่าได้ขี่ไปขายของเนาะค่ะ ขายกาแฟเบิดคืนพี่น้อง 459 ค่ะ ผู้ใดมักกะจัดขัดกะผ่านค่ะ แนวทางมีเข้ามีออกมีหลุดค่ะ ผู้ใดก็มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเจ๊ดำนำแน่เด้อค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เจ๊ดำก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้ FC ทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆ ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ ขอให้โชคดีสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้เจ๊ดำก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ